เรามาตามข่าวสารของโนนี่มาดูเอเก้กันหน่อยนะครับโอ้โหมีรายงานว่านักเตะคนนี้อยากจะลาเชลซีเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอซะแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากทีมทอล์กนะครับบอกว่าโนนี่มาดูเอเก้ปีกทีมชาติอังกฤษชุด U21 ปีเนี่ยเริ่มอยู่เฉยไม่ไหวอยากจะอำลาเชลซีในตลาดมกราคมนี้เลยเพื่อสร้างโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอมาดูเอเก้เนี่ยถูกเชลซีทุ่มเงินประมาณ 28.5 ล้านปอนด์นะครับซื้อตัวมาจาก PSV Eindhoven เมื่อเดือนมกราคมหรือช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วครับโดยเซ็นสัญญาระยะยาว 7 ปีแต่ตอนนี้ยังไม่มีผลงานอะไรที่ตอบแทนแฟนบอลหรือตอบแทนค่าตัวมหาศาลได้เลยนะครับ รายงานข่าวล่าสุดบอกว่ามาดูเอเก้ต้องการย้ายออกจากเชลซีเลยในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้แต่มีแนวโน้มจะเป็นสัญญายืมตัวมากกว่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเท่านั้นซึ่งเชลซียินดีจะพิจารณาข้อเสนอหากสุดท้ายแล้วทำให้มาดูเอเก้เนี่ยได้โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับมานะครับ มาดูเอเก้ยิงไป1ประตูจาก12เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ฤดูกาลนี้โอกาสลงเล่นน้อยมากนะครับภายใต้การคุมทีมของโปเชตติโน่เนี่ยและผลงานก็ตกลงไปด้วยลงเล่นไป6เกมในพรีเมียร์ลีกนะแต่เป็นการลงตัวจริงแค่เกมเดียวรวมเวลาอยู่ในสนามราวๆ120นาทีเท่านั้นสำหรับมาดูเอเก้ แม้ว่าปัจจุบันครับมาดูเอเก้กำลังเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U21 ปีแต่ยังไม่ใกล้เคียงกับการรับใช้ในทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่นักเตะก็ยังมีลุ้นมีความหวังอาจจะเซอร์ไพรส์ติดทีมไปลุยยูโร 2024 หากเค้นฟอร์มเก่งทันเวลาก็ได้นะโอ้โหนั่นแหละครับ สำหรับอนาคตของโนนี่มาดูเอเก้ครับเหมือนว่าอยากจะอำลาเชลซีก็ได้อยากจะหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้หายไปเลยครับ หายไปจากทีมบ่อยมากๆสำหรับนักเตะคนนี้ครับสายเลี้ยงอยู่แล้วสำหรับมาดูเอเก้ชุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับอนาคตของแข้งรายนี้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเยาวๆเลยนะครับผม